สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทเกี่ยวกับมุมในส่วนโค้งของวงกลมและส่วนโค้งที่รองรับมุมนะคะ โดยมี 2 ทฤษฎีกล่าวคือ ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมมีขนาดเท่ากัน แล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมเหล่านั้นจะยาวเท่ากันด้วย ทฤษฎีที่ 2 ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน ถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากัน แล้วมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเหล่านั้นจะมีขนาดเท่ากัน ก็คือจะมีทั้งยาวเท่าแล้วก็ขนาดเท่านะคะ เราก็จะทำการพิสูจน์เลย อันดับแรกเราก็ต้องกำหนดให้ วงกลม O มีมุม AFB รองรับด้วยเส้นโค้ง AB เราจะใช้เป็นคำว่าส่วนโค้งนะคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง AB และมุม CED รองรับด้วยส่วนโค้ง CD โดยที่ส่วนโค้ง AB และส่วนโค้ง CD มีความยาวเท่ากัน เราก็ต้องการพิสูจน์ว่ามุม AFB เท่ากับมุม CED ทำการพิสูจน์นะคะ โดยสร้างมุมที่จุดศูนย์กลาง A มุม AOB และมุม COD เนื่องจากมุม AOB จะมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุม AFB นั่นเองนะคะ เราก็จะให้เหตุผลว่า ในทฤษฎีจากมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยเส้นโค้งเดียวกัน นอกจากมุม AOB จะเท่ากับ 2 เท่าของมุม AFB แล้วยังมี และมุม COD ก็จะเท่ากับ2 เท่าของมุม CED แล้วก็อ้างอิงจากทฤษฎีบท มุมที่จุดศูนย์กลาง มีขนาดเป็น 2 เท่า ของขนาดของมุมในส่วนโค้ง ของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ต่อมานะคะ เนื่องจากมุม AOB เนี่ย เท่ากับมุม COD ทำไมมุม AOB ถึงเท่ากับมุม COD เราก็เหตุผลว่าส่วนโค้งยาวเท่ากันมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นจะมีขนาดเท่ากัน เราก็จะได้ 2 เท่าของมุม AFB จะเท่ากับ 2 เท่าของมุม CED เพราะว่า มุม AOB เนี่ย จะมีขนาดเท่ากับ 2 เท่าของมุม AFB และมุม COD จะมีขนาดเท่ากับ 2 เท่าของมุม CED นั่นเองนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าดังนั้น มุม AFB เท่ากับมุม CED โอเคสำหรับทฤษฎีบทนี้ก็ขอจบการพิสูจน์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวว่าเราจะไปต่อในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ